ถ้ามันปลูกได้ให้น้ำมันมันก็จะดูดลงไปจะเป็นน้ำปลาร้าแห้งสีแสบแห้ง โอ้ มันนี่โอ้ยตำข้าวโพดครับ อืม ฮะนะครับ ข้าวโพดเทียน แซ่บนะครับ มันก็คล้ายๆข้าวโพดข้าวเหนียวครับ โอ้ โอ้ เอาครับ โอ้ยครับกันจ่องนะครับ อากาศเท่า โอ้ ผักบุ้งหอมครับ แซ่บครับ นะ แซ่บเลยครับนะโอ้ เดี๋ยวครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยครับผมมาเนี่ย ตำข้าวโพด ปาด ชิมก่อนครับ โอ้โห โอ้โห มันนี่เลยพัก มันจ่องมาก อืมอุ่นซ้ำ ผักหลวงขึ้นมาหอมครับ อืม เนี่ย ผมมักจะสู้เลยตอนหมักเน่าอืม นะ ตักน้ำมันลาดลงสิ ตักบักนาวนะอ๋อ อืม สูตร อืม สุดยอด ใช้ผักกาดแซ่บครับเดี๋ยว ว่าข้าวโพด มันจะเป็นข้าวโพดหวานออกแบบ ลงตัวพอดีเอาพอ ต้องเอาสั่งหวานหลาย กินบริแซ่บ อืม อืมปกติ ฟักตามนี่เขาว่ากับยังก็แซ่บ พามาเนี่ยกินกับตำข้าวโพดลองมาแซ่บ ปาด อู้น้ำช่ำ อืม โอ้ ผักกับผักบุ้งผักบุ้งแดงเนาะมีคุณค่านะครับ สารอาหารสูง บอกเลย แซ่บที่สุดแล้ว พวกบุ้งแดงที่ปลูกในไว้ในสานะครับ อืม ฮะ อืม อืม กินแบบนี้เลยครับบ่ได้มีหยังมันก็คือกินอีหลี มักผัก เลยปลูกไว้ผมพยายามผมกินเบิดสวนนี้เลยครับ ไม่ได้บอกเล่นเด้อ <laughs> ผักมันเป็นกระมังก็กินเบิด มัก อืม กินหยังกินให้มันแซ่บ อืม สุดยอดครับ โอ้ ป๊าด อืม เดี๋ยววันหลังบอกเขาเพิ่มปลาแดกบ่ ก็ตั้งถือกินปลาแดก มันสิแซ่บ แห้งนี่ปลาแดกสีแห้งแซ่บ อืม อืม มาครับ อืม อืม โอ้ผักเนี่ย ตอนตอนที่เหลียวมันถึง กลับไปดิ โอ้โห อืม โอ้ นี่ นี่เป็น เปรี้ยวนัวปูดยำเปียก โอ้ อืม อ๋อ แก่เผ็ดเลย ไอ้ข้าวโพดเตียน พันธุ์ผสมมั้งครับผมว่ากับไอ้ ข้าวโพดข้าวเจ้า อืมเป็นข้าวโพดข้าวเหนียว อืม อืม ยังไอ้สีม่วง อืม กรอบมากตัวครับ มักกะเลยเรื่องว่าแซ่ได้ซับสไครต์นั่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ